ครับผมนะครับวันนี้นะครับก็ พบกับผมนะครับที่ร้านป.ปฐมแทรกเตอร์กำแพงเพชรนะครับ วันนี้นะครับเรามา แนะนำสินค้าใหม่ครับอีกหนึ่งคันนะครับอีกหนึ่งรุ่นนะครับที่เป็นยอดนิยมนะครับเป็น คูโบต้า L3608 นะครับตัวนี้จดทะเบียนปี 56 นะครับ มาพร้อมกับยางใหม่ทั้ง 4 เส้นเลยนะครับผมใส่ของดันลอปให้เลยนะครับดันลอปนี่จะยางแพงที่สุดนะครับ แพงกว่าโอตานินะครับผมใส่ยางดันลอปให้เลยนะครับพร้อม ใบมีดด้านหน้าของตาช้างตรงรุ่นเลยนะครับแล้วก็เป็นผานพวนของตรงรุ่นเลยนะครับเป็นของตาช้าง226นะครับ6ใบ22นิ้วนะครับ คันนี้นะครับรถคันนี้นะครับบอกเลยนะครับน่าใช้มากๆนะครับเป็นรถไล่แท้ๆเลยนะครับรถไล่แท้ๆเลย รถไล่แท้เลยจะมายางหมดทั้ง4เส้นเลยครับลูกค้าคันนี้นะฮะ ผมเปลี่ยนยางทั้งหมด4เส้นออกหมดเลยนะครับเพราะว่าอันเดิมมาหมดเลยนะครับแล้วก็เปลี่ยนหลังคาใหม่นะครับลูกค้าหลังคาใหม่สีตัวสีเครื่องสีเกียร์สีท้ายเดิมหมดเลยนะครับคันหน้าก็เดิม นะครับคันหน้าก็เดิมนะครับสีคันหน้าเดิม ครับเช็คให้หมดทุกอย่างนะครับทุกจุดนะครับไม่ว่าจะเป็นซีลล้อซีลดุมซีลเพลาตั้งนะครับทั้ง4ล้อเช็คให้หมดแล้วนะครับเอาไปใช้งานได้เลยนะครับลูกค้า ตัวนี้นะครับ ชั่วโมงมาแท้ๆเลยที่ 1,500 นะครับหายากมากนะครับชั่วโมง 1,500 นี่ฮะไม่ได้ ขาดมาเลยนะครับชั่วโมง 1,500 ครับนี่ น็อตเนิร์ดเดิมสนิทนะครับนี่ไม่เคยถอดเรือนไม้เลยนะครับสายไม้เดิมไม่มีขาดนะครับ ชั่วโมง 1,500 น่าใช้มากนะครับ ท่อนคลัตช์เนี่ยยังไม่ได้ตัดนะครับฝาเกียร์ไม่ได้เปิดเครื่องไม่มีน็อตขยับเลยนะครับ ไม่มีน็อตขยับเลยท้ายดูท้ายนะครับเดี๋ยวผมจะบรรยายละเอียดอีกทีหนึ่ง ท้ายนะครับนี่ มีเปลี่ยนซีลนะครับผมเปลี่ยนซีลด้านซ้าย ด้านขวาเจ้าของเดิมเปลี่ยนมานะครับ ฝาไฮเดิมไม่มีเปิดนะครับ เนี่ยท้ายนะครับท้ายเดิมสีเดิมด้วยนะครับ เพลาหน้านะครับเพลาหน้าใน ซีลเพลาตั้งนะครับทั้งสองข้างยังไม่เคยเปลี่ยนยังไม่เคยรั่วนะครับมีเปลี่ยนซีลดุมสองข้างแล้วนะครับคันนี้นะครับนี่ ดูรอบๆนะครับคันนี้สีเดิมนะครับลูกค้าสีเดิม เดิมอย่างไรนะครับดูนะครับ ท่อนนี้นะครับนี่ท่อนหน้านะครับนี่สีเดิมเงาๆสีฝากระโปรงเดิม ส่วนท่อนท้ายตรงนี้นะครับนี่ มันถลอกนะรอยเหยียบนะครับผมก็เลยพ่นให้2ชิ้น จากนั้น สองชิ้นนี้ครับมันสีมันไม่เหมือนกันตรงนี้ก็จะมีรอยถลอกมาผมก็เลยตัดสินใจพ่นหมดเลยนะครับชุดหลัง ครับใช้สีอย่างดีนะครับ 2K สีรถยนต์อย่างดีเลยครับเคลือบเงาของรถยนต์เลยนะครับของ 2K อะคริลิกเลย นะครับสีอะคริลิกอย่างดีเลยนะครับทำให้หมดเลยพักเท้าพักท้ายนะครับนี่ ส่วนพักหน้าก็จะเป็นสีเดิมนะครับ บูทสลักไวดันผมตีให้ใหม่ทุกจุดนะครับก็จะเป็นใต้ท้องเปลี่ยนสลักให้ด้วยบูทด้วยนะครับแล้วก็เสื้อบูทด้วยนะครับทำให้ใหม่หมดเลยทั้งหน้าทั้งหลังนะครับนี่หน้าก็ ทำใหม่หมดนะครับแน่นตึ๊บเลยนะครับลูกค้าของตาช้างแน่นหนาอยู่แล้วนะครับตัวนี้นะครับ ของตาช้างแน่นหนาอยู่แล้วนะครับคันนี้น่าใช้นะครับใครหาอยู่ไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับมาเลยนะครับมาเลือกชมได้เลยนะครับที่ ร้านปฐมแทรกเตอร์ของเรานะครับเบอร์โทรเรานะครับนี่ 0943945978 นะครับตัวนี้ 0943945978 นะครับปฐมแทรกเตอร์ของเรายินดีให้บริการแน่นอนนะครับมีประกันให้ด้วยหลังการขายนะครับ ตั้งอยู่ที่อำเภอไทรงามนะครับจังหวัดกำแพงเพชรนะครับนี่ดู ท่อนคลัตช์นะครับนี่เดิมยังไงนะครับนี่ เดิมสนิทเลยไม่มีรอยประเจขันไม่มีรอยกาวทาเลยนะครับนี่ฝาเกียร์ก็เดิม ฝาไฮดรอลิกก็เดิมนะครับนี่ รถดีนะครับวิ่งไม่หอนนะครับติดเครื่องง่ายนิ่มนะครับ ตอนนี้ค่อนข้างโอเคเลยนะครับรถที่ชั่วโมงแค่ 1,500 เองนะครับ ข้างเครื่องก็สวยนะครับนี่สีเดิม ครับสีเดิมนะครับนี่ไม่ได้พ่นสีสเปรย์ไม่ได้พ่นอะไรเลยนะครับคันหน้าก็ยังเดิมหมดเลยนะครับนี่ น็อตยังไม่เคยถอดเลยนะครับ ลูกปากสองก้านนะครับสี่ข้าง ก็เดิมจากศูนย์นะครับไม่เคยเปลี่ยนนะครับการใช้งานมาน้อยนะครับรถตัวนี้ และเป็นรถไล่ด้วยนะครับยางที่ผมเปลี่ยนออกก็คือยางคู่ตัวรถนะครับ หมดชุดพอดีนะครับเป็นรถไล่จะเป็นเปลืองยางหน่อย มาพร้อมกับผานนะครับผานของตาช้างเลยนะครับตัวนี้ทำสีให้เฉพาะโครงนะครับทำสีให้เฉพาะโครง ปลายก็ยังพอได้เลยนะครับตัวนี้ มาดูท้ายนะครับไฟท้ายสปอตไลท์ทั้งคู่ <coughs> โทษทีครับยกเลี้ยวนะครับ เปลี่ยนให้ใหม่นะครับไฟท้ายผมเปลี่ยนให้ข้างเดียวข้างนี้แต่ข้างโน้นยังดีอยู่นะครับกล่องเครื่องมือ ให้ใหม่นะครับนี่ดูท้ายกันก่อน รถไล่นะครับตรงนี้จะไม่ผุนะครับนี่จะไม่ผุ รถจะไม่ผุแล้วก็จะผมจะไม่ได้พ่นสีนะครับตรงนี้ จะสีเดิมหมดเลยนะครับ ผมเปลี่ยนตัวนี้ให้ใหม่หนึ่งคู่นะครับเป็นตัวไอตัวดึงหูสลักนะครับให้ใหม่ แล้วก็ PTO ไม่ได้ใช้เลยนะครับ ตัวนี้ก็ PTO ไม่ได้เปลี่ยนไม่ได้ถอดเลยนะครับฝาไฮก็มีรอยมาร์กอะไรครบนะครับไม่มีถอดนะครับ นี่ฮะแขนลากนี่แขนลาก ทำสีให้ใหม่นะครับแขนลากแขนยก แขนกลางตัวนี้ครับทำสีให้แต่ว่าแปลนท้ายผมสีเดิมนะครับ เนี่ยตัวนี้ก็ของเดิมมาติดตัวผมล่างเกลียวทาจระบีให้เรียบร้อยนะครับนี่ ทั้งหมดเลยนะครับปัดเกลียวออกนะครับปัดเกลียวแข็งๆออกทาจระบีนะครับ เรียบร้อยหมดแล้วนะครับขัดง่ายมากนะครับนี่ ตัวนี้ก็ง่ายครับเพราะว่า ผมเช็คให้พร้อมใช้ทุกอย่างนะครับ นี่ฮะ ผานนะครับนี่ นะครับผ่านนะครับใบก็น่าจะ20กว่าอยู่นะครับนี่ ของตาช้างตรงรุ่นเลยนะครับนี่ นะฮะ ทางนี้ทำสีใหม่แต่ว่าข้างใต้เดิมนะครับเพราะว่ารถไล่จะไม่ผุอยู่แล้วนะครับตัวนี้จะไม่ผุอยู่แล้วจะเห็นสีเลยครับไม่มีสนิมเลยนะครับล้อกระทะทั้ง4ล้อไม่มีแตกนะครับทำสีล้อให้ใหม่ นะครับนี่ทำสีล้อให้ใหม่น็อตเนิร์ดเปลี่ยนให้ใหม่หมดนะครับ นี่ฮะสีล้อกระทะก็ใหม่นะครับสีชุดหน้าชุดเป็นแม็กหน้าใหม่นะครับนี่ เบาะเดิมคู่ตัวนะครับนี่ น่าใช้ครับผมบรรยายรถแน่นอนนะครับไม่ต้องกลัวแล้วผมจะบิดผิวรถนะครับเพราะว่าเครื่องดีมากเครื่องเกียร์ดีมากเลยตัวนี้น่าใช้นะครับนี่ สวยๆเลยนะครับเนี่ยสวยๆเลยนะครับหายากนะครับรถไล่ครับชั่วโมงขนาดนี้นะครับ ปกติรถไล่ชั่วโมงก็ 2,000 กว่านะครับที่ผมได้มาแต่ตัวนี้ชั่วโมงมาแค่ 1,500 เองนะครับ เพราะรถไล่จะใช้งานในการวิ่งนะครับ ดูข้างในนะครับนี่ข้างในนะครับ โช้คอะไรดีหม้อแบตดีหม้อน้ำดีนะครับดีทุกอย่างเลยนะครับสายพาน มันมีรอยแตกรายงานผมก็เลยเปลี่ยนให้แล้วนะครับนี่ตัวนี้ดีหมดเลยนะครับน็อตเน็ตไม่มีขยับเลยนะครับ รอยมากเดิมทุกจุดเลยนะครับเครื่องฝาเครื่องดีไม่มีขยับเลยนะครับนี่ นี่ฮะสีเครื่องก็เดิมนะครับน่าใช้มากเลยนะครับอันนี้นะครับราคาก็ไม่แรงนะครับผมแจ้งราคาก่อนก็ได้นะครับราคาผม ขายอยู่ที่ 295,000 บาทนะครับพร้อมยางใหม่4เส้นเลยนะครับแต่พอยางใหม่4เส้นนี่ก็เกือบตก 20,000 แล้วนะครับยางตัวนี้นะครับ ตก 20,000 แล้วนะครับ ดูฝาครอบเครื่องนะครับ ฝาครอบวาล์วโทษทีนี่ฮะน็อตไม่มีขยับเลยนะครับ ฝาครอบวาล์วข้างเครื่องนะครับนี่ เดี๋ยวดูนะครับติดเครื่องดูนะครับ ความติดง่ายนะครับ เครื่องนิ่มมากนะครับเนี่ย เครื่องนิ่มๆเลยนะครับ โอ้แรงนะครับแรงมากครับ ดูหม้อน้ำกันก่อนครับน้ำหม้อน้ำครับเลยนะครับ ตัวดีนะครับ เทสมา ดูไอระบายกันนะครับไอระบายตัวนี้ก็บ่งบอกถึงเครื่องหลวมไม่หลวมแต่ตัวนี้แน่นอนครับไม่หลวมแน่นอนนะครับ เพราะว่ารถมาทำงานมาน้อยมากนะครับ นะครับกล้องผมแจ่มพอนะครับไม่ต้องกลัวนะครับบางที่กล้องไม่แจ่มก็จะมองไม่เห็นไอนะครับ ตัวนี้นะครับยืนยันให้อีกเสียงนะครับว่าไม่มีไอแน่นอนนะครับ ไม่มีไอแน่นอนนะครับเพราะว่า รถผมรับประกันให้นะครับหลังการขายด้วยนะครับ ยังไงก็ ลูกค้าท่านใดสนใจนะครับ36แรงคันนี้ไม่ผิดหวังแน่นอนปีใหม่ด้วยนะครับถ้าเป็นปี53 54ราคาก็จะต่ำจากนี้ไปนะครับประมาณคันละ 20,000 นะครับซื้อรถดูปีด้วยนะครับลูกค้าไม่ใช่ว่าเป็นรุ่น36อย่างเดียวนะครับเป็น36ตอนนี้เป็น36ตัวที่2แล้วนะครับ36ก็มีตัวแรกครับปี53 54 53 54จะใช้ท่อนท้ายของ34 DI อยู่นะครับแล้วก็มาปี55 56จะเป็นตัวเดียวกันนะครับตัวเดียวกันก็คือใช้ท่อนท้ายของ36เต็มตัวแล้วนะครับท่อนท้ายเขาจะปรับใหม่แล้วก็จะเปลี่ยนตัวเฟืองตัวใหม่นะครับเป็นรุ่นใหม่นะครับเป็นของ36เลยนะครับตัวนี้จะเป็นเต็มตัวแล้วนะครับถ้าเป็นปี53 54ราคาก็จะต่ำจากนี้ไปประมาณ 20,000นะครับลูกค้าท่านใดสนใจนะครับรถรุ่นใหม่นะครับตัวนี้ก่อนขึ้นตัว SP นะครับ ราคาก็ไม่แรง 295,000 บาทนะครับยังไงก็โทรมาคุยกันได้นะครับ 0943945978 นะครับเดี๋ยวผมถ่ายวิดีโอการขับเคลื่อนการยกไฮดรอลิกให้ดูแล้วก็หมุนพวงมาลัยให้ดูนะครับเผาหน้าใช้ได้ปกติเช็คทุกอย่างทุกจุดแล้วนะครับพวกบูชพวกสลักอะไรเช็คให้หมดนะครับพร้อมใช้ได้เลยนะครับใครหาอยู่ไม่ผิดหวังแน่นอนครับผมฝากด้วยครับสวัสดีครับ